ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่น่าตื่นเต้นอีกตอนหนึ่งของ All Things K with ChattyGinger จุดหมายปลายทางสูงสุดสำหรับทุกสิ่งด้านความบันเทิงเกาหลี ตั้งแต่เคป๊อปและดราม่าเข้าสุดไปจนถึงเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในโลกของศิลปินเกาหลีเรามีทุกอย่างครอบคลุมในตอนนี้เราจะเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจและพาดหัวข่าวเราจะมาพูดคุยถึงกระแสไวรัลของพ่อค้าไก่ทอดชาวไทยที่ดูเหมือนลิซ่า Blackpink และซีรีส์ระทึกขวัญสุดเข้มข้น Tyrant ทางดิสนีย์นอกจากนี้เรายังจะสำรวจภาพยนตร์สยองขวัญแนวหมอผีที่น่าขนลุก MAYA จากภาพถ่ายใหม่อันร้อนแรงของ Fromis_9 และภูมิปัญญาทางการเงินที่แบ่งปันโดยเดซังแห่งบิ๊กแบนนอกจากนี้เราจะเปิดเผยการหายตัวไปของที่ปรึกษาหมอผ่า นี่ของมินฮีจินความขัดแย้งรอบหอพักของ NewJeans และการอัปเดตการถ่ายทำล่าสุดจาก Rose วง Blackpink US ในและนั่นไม่ใช่ทั้งหมดเราจะเจาะลึก Japan การเปิดตัวที่กำลังจะมาถึงของ RIIZE บทบาทละครเรื่องใหม่ของคังนาอึนและกระแสล่าสุดในโอลิมปิกที่ปารีสคอยติดตามเรื่องทั้งหมดนี้และอีกมากมายใน All Things K with ChattyGinger แม่ค้าไก่ทอดชาวไทยถูกพูดถึงเพราะมีความคล้ายคลึงกับลิซ่า Blackpink ผู้ขายไก่ทอดชาวไทยรายหนึ่งได้โจมตีอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วเนื่องจากเธอมีความคล้ายคลึงกับลิซ่าสมาชิกที่มีชื่อเสียงของวงเคป๊อปที่โด่งดังไปทั่วโลก Blackpink ผู้ขายที่รู้จักกันในชื่อลิซ่าชิคเก้นตกเป็นเป้าของการโพสต์บนโซเชียลมีเดียมากมายจุดประกายการสนทนาและได้รับความชื่นชมจากชาวเน็ตทั่วโลกรูปถ่ายของผู้ขายเริ่มเผยแพร่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียดึงดูดความสนใจของแฟนๆเคป๊อปและผู้ชมที่อยากรู้อยากเห็นหลายคนประหลาดใจกับความคล้ายคลึงอันแปลกประหลาดที่เธอแบ่งปันกับดารา Blackpink ไม่ใช่แค่หน้าตาเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงสไตล์และพฤติกรรมโดยรวมของเธอด้วย ชื่อเสียงที่คาดไม่ถึงนี้ทำให้ร้านไก่ทอดธรรมดาธรรมดาของเธอกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมดึงดูดทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวที่อยากพบกับไทยลิซ่า ผู้ขายตอบรับความสนใจด้วยความสง่างามโดยมักจะโต้ตอบกับแฟนๆที่เพิ่งค้นพบและโพสท่าถ่ายรูปความนิยมของเธอยังช่วยส่งเสริมธุรกิจของเธออย่างมีนัยสำคัญโดยมีผู้คนจำนวนมากแห่กันไปที่แผงขายของเธอเพื่อลองไก่ทอดของเธอและสัมผัสความรู้สึกไวรัลนี้ปรากฏการณ์นี้เน้นให้เห็นถึงอิทธิพลอันทรงพลังของเคป๊อปและไอดอลแม้กระทั่งขยายไปสู่ความคล้ายคลึงกันในส่วนต่างๆของโลกเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่นำความสุขมาสู่ผู้ขายและแฟนๆของเธอเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการเข้าถึงเคป๊อปไปทั่วโลกอีกด้วยลิซ่า Blackpink ซึ่งมีเชื้อสายไทยได้รับความนิยมเป็นพิเศษในประเทศบ้านเกิดของเธอและช่วงเวลาอันโด่งดังนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไอดอลกับแฟนๆชาวไทยของเธอแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ซีรีส์ดิสนีย์ The Tyrant เปิดตัวโปสเตอร์ Mise en Scène อันโดดเด่นดิสนีย์ได้เปิดตัวโปสเตอร์ฉากที่น่าดึงดูดใจสำหรับซีรีส์ต้นฉบับเรื่อง The Tyrant ที่กำกับโดยพัคฮุนจุงปาร์คเป็นที่รู้จักจากจักรวาลภาพยนตร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและนำวิสัยทัศน์ของเขามาสู่ชีวิตในซีรีส์แอคชั่นไล่ล่าอันน่าตื่นเต้นนี้ The Tyrant ติดตามเรื่องราวของตัวอย่างสุดท้ายของ Tyrant Program ที่หายไปเนื่องจากอุบัติเหตุในการจัดส่งตัวละครต่างๆแต่ละตัวมีแรงจูงใจที่แตกต่างกันมารวมตัวกันในการไล่ล่าที่มีเดิมพันสูงเพื่อรับตัวอย่างซีรีส์นี้สัญญาว่าจะมีการเล่าเรื่องที่น่าจับตามองซึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียดและการหักมุมที่ไม่คาดคิด โปสเตอร์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ประกอบด้วยตัวละคร 3 ตัวได้แก่คลีนเนอร์ลิมแซง ชา SEUNG 1 โปรแกรม Architect ชอย คิม SEONHO และพซัวพอล คิมคอง วู รวมตัวกันในโรงละครที่ทรุดโทรมเพิ่มความรู้สึกลึกลับและความคาดหมายสโลแกนที่ว่า คุณจะยึดมันหรือกำจัดมันเพิ่มการวางอุบายโดยแนะนำการเผชิญหน้าที่รุนแรงและการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนระหว่างตัวละคร พักฮุนจุงซึ่งได้รับการยกย่องจากผลงานเรื่อง New World และ The Witch ยังคงสร้างความคาดหวังให้กับ The Tyrant ต่อไปซีรีส์นี้ได้รับการตั้งค่าให้นำเสนอแอคชั่นที่ออกเทนสูงและโครงเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งจะทำให้ดิสนีย์กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับเนื้อหาที่อัดแน่นไปด้วยแอคชั่นนำแสดงโดยนักแสดงนำรวมถึงโจยุนซูผู้มีความสามารถหน้าใหม่ The Tyrant เตรียมพร้อมที่จะดึงดูดผู้ชมเมื่อเปิดตัวในวันที่ 14 สิงหาคม ภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องผีของเวียดนามเรื่อง ไมอามีกำหนดฉายในเดือนสิงหาคม ภาพยนตร์สยองขวัญของเวียดนามเรื่อง ไมอาซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ลัทธิหมอผีและความลับดำมืดของเมคองริเวอร์มีกำหนดฉายรอบผสมผสานในเดือนสิงหาคม โปสเตอร์ทีเซอร์อันน่าขนลุกของภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งมีเรือร้างอยู่กลางแม่น้ำได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยบรรยากาศอันน่าสยดสยอง มายา บอกเล่าเรื่องราวของแม่และลูกสาวที่เปิดเผยความลับอันน่าสยดสยองของมายาวิญญาณอันชั่วร้ายที่ล่อลวงผู้คนให้ดำดิ่งสู่ส่วนลึกของมาเมคองยาภาพยนตร์เรื่องนี้วาดจากนิทานพื้นบ้านของเวียดนามโดยสำรวจธีมของการครอบครองและความหวาดกลัวเหนือธรรมชาติ โดยนำเสนอมุมมองที่สดใหม่และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมในเรื่องสยองขวัญ ในฐานะภาพยนตร์เวียดนามเรื่องแรกที่ออกฉายพร้อมกันในเซาท์โคเรีย เวียดนาม ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ไมอาถือเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับภาพยนตร์เวียดนามการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของภาพยนตร์ระหว่างองค์ประกอบทางวัฒนธรรมท้องถิ่นและธีมสยองขวัญสากลคาดว่าจะดึงดูดผู้ชมได้หลากหลาย ภาพหลอนของโปสเตอร์ทีเซอร์และสโลแกนอันเยือกเย็น อย่าเล่นริมแม่น้ำ บ่งบอกถึงภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความสงสัยและน่ากลัว ไมอาสัญญาว่าจะเป็นส่วนเสริมที่น่าจับตามองให้กับแนวสยองขวัญ โดยมีกำหนดเข้าฉายในเดือนสิงหาคมที่ลอที ซีเนมา Fromis_9 เติมความร้อนแรงให้กับฤดูร้อนด้วยภาพถ่ายอัลบั้มเดี่ยว Supersonic Fromis_9 สร้างความร้อนแรงในซัมเมอร์นี้ด้วยภาพถ่ายสุดฮอตสำหรับซิงเกิลอัลบั้มที่ 3 Supersonic เมื่อเร็วๆนี้วงได้ปล่อยชุดภาพที่โดดเด่น ซึ่งแสดงให้เห็นแนวคิดที่มีชีวิตชีวา และมีพลังสร้างความพอใจให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมากภาพถ่ายแสดงให้เห็นสมาชิกในชุดที่หลากหลาย มีสไตล์แสดงออกถึงความมั่นใจ และมีเสน่ห์ภาพที่โดดเด่น และมีสีสันสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่สนุกสนาน และมีชีวิตชีวาของซิงเกิลใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้เกิดความตื่นเต้นและความคาดหวังในการเปิดตัวรอยยิ้มอันสดใสของสมาชิกและท่าโพสที่น่าดึงดูดเน้นย้ำถึงบุคลิกของแต่ละคนในขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงการทำงานร่วมกันของกลุ่มที่แข็งแกร่ง Supersonic ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Fromis_9 ซึ่งยังคงแสดงตนอย่างมั่นคงในอุตสาหกรรมเคป๊อป ผลงานก่อนหน้านี้ของกลุ่มได้รับการตอบรับอย่างดี และคาดว่าซิงเกิลใหม่จะตามมาด้วย ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเขาในฐานะหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปชั้นนำในประเภทนี้ คอนเซปต์และจินตภาพของอัลบั้มสะท้อนให้เห็นถึงฤดูร้อนที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานพลังงานและดนตรีทำให้แฟนๆ จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลือนด้วยความกระตือรือร้นและความสามารถที่ไม่อาจปฏิเสธได้ Fromis_9 พร้อมที่จะสร้างผลกระทบครั้งสำคัญด้วย Supersonic ได้สั่งแบ่งปันภูมิปัญญาทางการเงินเกี่ยวกับการจัดการความมั่งคั่ง แดซองสมาชิกวงเคป๊อปชื่อดังอย่างบิ๊กแบงเพิ่งเปิดใจเกี่ยวกับกลยุทธ์การจัดการทางการเงินของเขาในการสัมภาษณ์เชิงลึกเปิดเผยว่าเขาจ้างผู้จัดการการเงินเมื่ออายุ 19 ปีแดซองเน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางแผนทางการเงินและวินัย ศิลปินแบ่งปันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับช่วงแรกๆของเขาในอุตสาหกรรม โดยเน้นถึงความท้าทายในการจัดการความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและบทบาทที่สำคัญของคำแนะนำอย่างมืออาชีพในการสร้างความมั่นคงทางการเงินแนวทางการจัดการเงินเชิงรุกของเดซังช่วยให้เขามีอนาคตทางการเงินที่มั่นคงและตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีข้อมูล การสนทนาอย่างตรงไปตรงมาของเขานำเสนอบทเรียนอันมีค่าสำหรับศิลปินรุ่นเยาว์และแฟนๆ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความรู้ทางการเงินในการบรรลุความสำเร็จในระยะยาวการเดินทางของแดซองจากไอดอลรุ่นเยาว์ไปสู่บุคคลที่เชี่ยวชาญเรื่องการเงินเป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับประโยชน์ของการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบข้อมูลเชิงลึกของแดซองยังสะท้อนถึงแนวโน้มที่กว้างขึ้นของไอดอลเคป๊อปที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินของพวกเขามากขึ้น โดยหลุดพ้นจากทัศนคติแบบเหมารวมของคนดังที่ไร้เดียงสาทางการเงิน เรื่องราวของเขาสนับสนุนให้ผู้อื่นในอุตสาหกรรมควบคุมการเงินของตนและแสวงหาคำแนะนำจากมืออาชีพเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรือง หมอผีผู้แนะนำมินฮีจินปิดร้านหายตัวไปจากสายตาสาธารณะมีรายงานว่าหมอผีผู้ให้คำปรึกษามินฮีจินเกี่ยวกับการตัดสินใจด้านการจัดการได้ปิดร้านกระทันหันและหายตัวไปจากสายตาของสาธารณชนการหายตัวไปอย่างกระทันหันนี้ทำให้เกิดความอยากรู้อยากเห็นและการเก็งกำไรในหมู่แฟนๆและคนในวงการมินฮีจินบุคคลสำคัญในอุตสาหกรรมเคป๊อปและเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังกลุ่มต่างๆเช่น NewJeans เป็นที่รู้กันว่าแสวงหาคำแนะนำที่แหวกแนวการมีส่วนร่วมของหมอผีในกระบวนการตัดสินใจของเธอได้เพิ่มชั้นที่น่าสนใจให้กับรูปแบบการบริหารจัดการของมินโดยผสมผสานแนวทางปฏิบัติแบบดั้งเดิมเข้ากับกลยุทธ์ในอุตสาหกรรมบันเทิงสมัยใหม่ การปิดร้านหมอผีและการหายตัวไปในเวลาต่อมาได้นำไปสู่ทฤษฎีต่างๆบางคนคาดเดาว่าหมอผีอาจเผชิญกับแรงกดดันเนื่องจากลูกค้าที่มีชื่อเสียงในขณะที่คนอื่นๆเชื่อว่าการตรวจสอบอย่างเข้มงวดจากสาธารณชนและสื่ออาจกระตุ้นให้ต้องล่าถอยเช่นนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามการพัฒนานี้ได้เพิ่มความพลิกผันให้กับเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่ที่เกี่ยวข้องกับมินฮี JIN และแนวทางที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอในการจัดการกับพรสวรรค์ด้าน K-POP ข้อโต้แย้งหอพัก NewJeans หอพักเดียวกันที่เคยใช้โดย BTS หอพักที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงสำหรับผู้ปกครองของสมาชิก NewJeans ได้รับการเปิดเผยว่าเป็นหอพักเดียวกับที่ BTS ใช้ในช่วงเป็นเด็กฝึกหัดการเปิดเผยนี้ได้จุดประกายให้เกิดการอภิปรายเกี่ยวกับเงื่อนไขและการปฏิบัติของผู้ฝึกหัดในอุตสาหกรรม K-POP ก่อนหน้านี้ผู้ปกครองของสมาชิก NewJeans ได้แจ้งข้อกังวลเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ของหอพักโดยตั้งคำถามถึงความเพียงพอของสิ่งอำนวยความสะดวกที่จัดให้การเปิดเผยว่า BTS เคยอาศัยอยู่ในหอพักเดียวกันได้เพิ่มมิติใหม่ให้กับการอภิปรายโดยเน้นถึงสภาพแวดล้อมที่เข้มงวดและมักจะท้าทายที่เด็กฝึกต้องอดทนบนเส้นทางสู่การเป็นดารา แฟนๆ ต่างแสดงปฏิกิริยาหลากหลายโดยบางคนปกป้องการฝึกฝนนี้เป็นส่วนที่จำเป็นของกระบวนการฝึกอบรมในขณะที่บางคนเรียกร้องให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและการสนับสนุนสำหรับศิลปินรุ่นเยาว์การเปรียบเทียบกับ BTS ที่ประสบความสำเร็จเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำเร็จที่อาจเกิดขึ้นภายหลังความยากลำบากดังกล่าวแต่ยังตอกย้ำถึงความจำเป็นในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในการปฏิบัติต่อเด็กฝึกหัด Rose ของ Blackpink ถูกพบถ่ายทำในสหรัฐอเมริกามีผู้พบเห็น Rose วง Blackpink กำลังถ่ายทำในสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดความตื่นเต้นและการคาดเดาในหมู่แฟนๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่อไปของเธอการพบเห็นดังกล่าวทำให้เกิดข่าวลือมากมายโดยแฟนๆต่างก็ตั้งตารอคอยเนื้อหาใหม่จากศิลปินยอดนิยมคนนี้อย่างใจจดใจจ่อกิจกรรมของ Rose ในสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ Blackpink ยังคงครองวงการเพลงระดับโลกโดยสมาชิกแต่ละคนมีการทำโปรเจกต์เดี่ยวๆควบคู่ไปกับกิจกรรมกลุ่มของพวกเขาการปรากฏตัวของเธอในสหรัฐอเมริกาได้จุดประกายความหวังในเพลงใหม่ๆการร่วมงานที่เป็นไปได้หรือแม้แต่การแสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของเธอและการขยายอิทธิพลของเธอ แฟนๆ พาไปที่โซเชียลมีเดียเพื่อแบ่งปันความตื่นเต้นของพวกเขาโดยหลายๆ คนต่างแสดงความกระตือรือร้นที่จะได้เห็นสิ่งที่โรสมีอยู่ในร้านการอุทิศตนให้กับงานฝีมือและความเต็มใจที่จะสำรวจโอกาสใหม่ๆทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ ทั่วโลกเพื่อให้แน่ใจว่าโปรเจกต์ใหม่ๆจะได้รับการสนับสนุนอย่างกระตือรือร้น RIIZE เตรียมเปิดตัวที่ญี่ปุ่นด้วยภาพทีเซอร์ Lucky RIIZE กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเดบิวต์ในญี่ปุ่นที่ทุกคนตั้งตารอคอยด้วยการปล่อยภาพทีเซอร์สีสันสดใสสำหรับซิงเกิล Lucky รูปภาพนำเสนอสมาชิกในสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตชีวาแสดงให้เห็นถึงพลังอ่อนเยาว์และมีเสน่ห์ดึงดูดของพวกเขา ภาพถ่ายทีเซอร์สร้างความฮือฮาอย่างมากโดยแฟนๆต่างชื่นชมแนวคิดที่สดใหม่และมีชีวิตชีวาของกลุ่มการเปิดตัวครั้งแรกของ RIIZE ในญี่ปุ่นถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพการงานของพวกเขาซึ่งสะท้อนถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นและความทะเยอทะยานในระดับนานาชาติ Lucky สัญญาว่าจะส่งมอบเพลงที่ติดหูและสนุกสนานที่จะโดนใจแฟนๆทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลกการเตรียมการอย่างพิถีพิถันของวงและการใส่ใจในรายละเอียดในแคมเปญทีเซอร์ของพวกเขาได้ตั้งความคาดหวังไว้สูงสำหรับการเดบิวต์ของพวกเขาโดยวางตำแหน่งให้พวกเขาเป็นกำลังที่เพิ่มขึ้นในอุตสาหกรรมเคป๊อปคังนาอึนรับบทประกบคิมอูซอกในศูนย์ Period is Social Butterfly Time คังนาอุนจะแสดงประกบคิมอูซอกในละครเรื่องใหม่ ศูนย์ Period Is Social Butterfly Time ละครเรื่องนี้สำรวจความซับซ้อนของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และการเติบโตส่วนบุคคลสัญญาว่าจะนำเสนอการแสดงที่น่าสนใจและเนื้อเรื่องที่น่าดึงดูดอคังนาอึนซึ่งเป็นที่รู้จักกจากทักษะการแสดงที่หลากหลายของเธอจะมีบทบาทสำคัญที่ท้าทายให้เธอสำรวจภูมิทัศน์ทางอารมณ์ที่ซับซ้อนการจับคู่ของเธอกับคิมอูซอกนักแสดงที่มีพรสวรรค์อีกคนได้สร้างความตื่นเต้นและความคาดหวังในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบละคร ข่าวการคัดเลือกนักแสดงได้รับการตอบรับอย่างดีโดยแฟนๆต่างตั้งตารอเคมีระหว่างนักแสดงนามทั้งสองและโครงเรื่องที่น่าสนใจของศูนย์พิริอัตละครเรื่องนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้การสำรวจพลวัตทางสังคมที่รอบคอบและสนุกสนานทำให้เป็นซีรีส์ที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงจากซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ที่กำลังจะมาถึงชาวเน็ตเกาหลีไม่พอใจหลังเกาหลีใต้ถูกเรียกว่าเกาหลีเหนือระหว่างพิธีเปิดโอลิมปิกที่ปารีสชาวเน็ตชาวเกาหลีใต้แสดงความโกรธเคืองหลังจากที่เกาหลีใต้ถูกเรียกอย่างผิดๆว่าเกาหลีเหนือในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปารีส 2024 ข้อผิดพลาดดังกล่าวซึ่งเกิดขึ้นระหว่างขบวนพาเหรดของประเทศต่างๆทำให้เกิดกระแสตอบรับในโลกออนไลน์ ผู้ชมสังเกตเห็นข้อผิดพลาดอย่างรวดเร็วและแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์และเรียกร้องคำขอโทษอย่างเป็นทางการชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความไม่พอใจ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความถูกต้องและความเคารพในเหตุการณ์สำคัญระดับโลกเช่นนี้ผู้จัดงานโอลิมปิกปารีสได้ออกมาขอโทษสำหรับข้อผิดพลาดดังกล่าวโดยยอมรับถึงความละเอียดอ่อนของข้อผิดพลาดและให้คำมั่นว่าจะไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกเหตุการณ์ดังกล่าวได้เน้นย้ำถึงความภาคภูมิใจของชาติอย่างเข้มข้นและความสำคัญของการยอมรับในระดับนานาชาติสำหรับเกาหลีใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของความตึงเครียดทางการเมืองที่กำลังดำเนินอยู่บนคาบสมุทรเกาหลี ข้อโต้แย้งนี้เน้นย้ำถึงความท้าทายในวงกว้างในการเป็นเจ้าภาพงานระดับนานาชาติโดยการมีส่วนร่วมของประเทศและวัฒนธรรมที่หลากหลายเตือนผู้จัดงานถึงความจำเป็นในการเอาใจใส่อย่างพิถีพิถันในรายละเอียดและความอ่อนไหวทางวัฒนธรรมนั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนของวันนี้ของ All Things K with ChattyGinger เราหวังว่าคุณจะสนุกกับการดำดิ่งสู่เหตุการณ์ล่าสุดในโลกแห่งความบันเทิงเกาหลีตั้งแต่ภาพยนตร์ที่มีลักษณะคล้ายไวรัลและภาพยนตร์ระทึกขวัญที่เข้มข้นไปจนถึงการเปิดตัวที่แหวกแนวและข้อถกเถียงระดับนานาชาติเราได้ครอบคลุม ทั้งหมดแล้วอย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลอัปเดตและข่าวสารภายในเพิ่มเติมเข้าร่วมกับเราในครั้งต่อไปในขณะที่เรานำเสนอเรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดและข้อมูลเชิงลึกเบื้องหลังจากโลกแห่งวัฒนธรรมป๊อปเกาหลีที่มีชีวิตชีวาขอขอบคุณที่รับฟังและคอยติดตามและเพลิดเพลินกับ All Things K with ChattyGinger ไว้คราวหน้า